ต้องเข้าเลย
ดูผลงานก่อนดูผลงานก่อน
นี่ครับ
นี่คือ
ทำงานไปหน่อยเดียว
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็มา หา ปลากัดนะครับเปลี่ยนแนวหน่อย ได้แล้วเหรอ
นี่เอามาอะไรก็กังนี้
เหมือนเราจะมาช้าหน่อยครับก็หมายนี้มันจะรกๆหน่อยนะครับ
ใช่ครับพี่โอยาหลงเนี่ยแหละ
พอดีมาบ้านโอ๊ตนะครับโอ๊ตก็เลยชวนมานี่เรามาตกปลาสลิดก็เลยมาช้อนปลากัดเลยครับนี่เอ้ยตัวนี้ดำดีเว้ย นี่ชัดเลยครับผม ก็วันนี้มีน้องโอ๊ตน้องฟิล์มแล้วก็น้องเซฟนะครับมาด้วยกันทั้งแก๊งเลยวันนี้มอไซค์แว้นๆมานะครับ มาหาวิธีชาวบ้านกันหน่อยก็ นี่เขาก็มาหากันนะเขากลับไปแล้วนะครับเมื่อกี้เขาช้อนกันอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งนู่นอีก2คนอยู่นู่นนะครับ
ตอนปุ๊บเดี๋ยว
ก็หมายนี้โอ๊ตบอกเมื่อก่อนเยอะมากนะครับก็เมื่อก่อนไม่มีใครมาหานะเดี๋ยวนี้คนมาหากันเยอะนะครับ ก็ลุยๆอย่างนี้แหละ
ตอนปุ๊บเดี๋ยวไม่เอา
ไม่มีอะไรเดี๋ยวก็เอากล้องติดที่หัวหน่อยครับใกล้ๆหน่อย
ว้าวโอ้ยฟิล์มไข่เต็มท้อง
อะไร
เอาดิใครเป็นท้องอ่ะ ข้าวบ้าหมูโอ๊ตเด้งทุ่งนั้นเลยกูเตี้ยพี่โอ๊ตเยอะ
โอ้ตัวเมียตัวเบลอเลย
อะไร
ตัวเมีย
ปลา ไม่เอาอ่ะ ตัวเมียใช้ไม่ได้เหรอ
เอาต่อยทำ
รุ่นนี้ต้องไปใส่กับลูกหม้อถึงจะสวย รู้คนเพียบเลยนะ
ถึงเวลาพวกเราไปตลาดปลาใช่ไหม
โอเคแจ๋ววะแสดงว่ามันเยอะมากเลยใช่ไหม
โอ้โหเมื่อก่อนเยอะเมื่อก่อนภาคกันนี้มันน้อย
เยอะ
อ๋อ
นี่มันหน้ามันปล่อยได้ตัว
อันนี้ทำอะไรได้ไหมดักปลาไหลได้อย่างเดียวนี่ ปลาช่อนไม่น่าจะมี
โอ้โห ตัวยังลูกหม้อเลยฟิล์ม
เอาดิเอาดิเอาดิเนี่ยเซียน
มันเยอะงั้นเลยเหรอ
ต้องเจอเซียนนี่
ช้อนปุ๊บเจอปั๊บเลยเหรอ
โอ้โหเซียนอยู่แล้ว
ลงมาดูว่า
ไม่ลงอ่ะ
ลงไม่ได้มันไปเกี่ยวยา ไปเกี่ยวยา
<laughs> โอ๊ตลงคนเดียวนะ
ของจริง
โอ๊ตลงคนเดียวผมก็เกงขายาวนะครับไม่รู้นะครับก็ฝากกล้องโอ๊ตไปแล้วนะ
อ้าว
พอโดนเกี่ยวยาเนี่ยกูไม่รู้แล้ว โอ้ยหลังมาแล้ว
โอ้แจ๋วว่ะ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอช้อนตรงไหนก็เจอเหรอ
โหตัวเล็กมันเยอะตัวเล็กๆปกติที่อื่นช็อตแต่ปลากิมเยอะใช่ปะล่ะ
ลูกๆมันเยอะใช่ไหม
ที่นี่ไม่ค่อยมีปลากิม
อ๋อนี่คือดงปลากัดเลย
ปลากัด
แน่นอนมากครับ
มีตัวเมีย
ก็มี
ช้อนทีเกือบ10ตัวใช้ได้ตัวเนี้ย
จะรู้มาเหรอ
ตัวเล็กๆมันเยอะ ตัวใหญ่ๆคนคงช้อนกันเยอะ
ดูเหมือนโอ๊ตจะได้หลายตัวแล้วนะครับตอนนี้น้องฟิล์มก็ไปเปลี่ยนชุดนะครับจะลุยบ้างแล้วนะครับ อุปกรณ์ครับมีแค่นี้ครับตะกร้าครับง่ายๆ เพราะปลาพวกนี้มันอยู่ผิวน้ำนะครับ ลุยเข้าไปน่าจะไปกันไกลๆนู่นแหละ สถานการณ์ดีใช่ไหม น่าจะได้ก็20ตัว ไปแล้วไปแล้ว
ตัวน้อยหนึ่ง
ตัวเมีย
ไม่เหมือนฝั่งนู้นนะ
ตัวเมีย ตัวเมียตัวมันเยอะ
โอ้ยตัวนี้ มันก็ไม่ใหญ่แล้วสีสวยอยู่แล้ว
เนื้อตัวผู้ไหม
ตัวผู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหมอ่ะลนน้ำไปแล้ว เขียว โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้ยเอาละ ไอ้กันยุ่งลึกช่วยเลย ใส่ โอ้นั่งแบบนี้ดิวะ
ห่างโพ ห่างโพ
เออไป
จำไม่ได้
รถเลี้ยงมันนะ
ไม่เลี้ยง
มาผมเลี้ยงเอง
เกลียดเลี้ยง
ผมจะไปในตู้
ไม่ห่างโพ
ผมจะไปโชว์ในตู้ โอ้ยโหเกือบไปแล้ว ผมจะโชว์ในตู้
หางใบโพลงไปแล้ว หางโพแหลมเปียบเลย
สวยงามสวยงาม
มงคลอยากเล่นน้ำเปล่า ได้นะ ว้ามงคลเนี่ย
แล้ว
มัน
ก็ร้อง
เป็นปลานุ่ม
ตอนนี้ก็น้องๆก็ถึงฝั่งแล้วครับนี่ผลงานเมื่อกี้คงเห็นแล้วนะในกล้องคงเห็นแล้วเฮ้ย เยอะเหมือนกันเนี่ยแป๊บเดียวนะครับนี่แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมง ถึงปะเฮ้ยตัวนี้สวยอะ
ได้
นะมีตัวเป้งเลยเหรอ
ห้างโพด้วย
นี่อ่างโพด้วยครับมาแจ๋ว อะไรครับก็ น้ำมันต้องขุ่นๆหน่อยใช่ไหม วิธีการช้อนนะครับก็ที่ช้อนเข้าไปนี่มีแต่น้ำใสๆ ต้องให้เขาย่ำเละๆก่อนปลาชอบอยู่ตรงขุ่นๆนะครับ ต้องรอให้เขามาย่ำกันก่อนแล้วเรามาวันหลังอีก <laughs> วันนี้ sample ก่อน ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวดูผลงานอีกทีแล้วกันตอนน้องกลับมาครับว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับ
ดูยันห้างโพเลยนะ
นะผลงานเรามาแล้วนะโชว์ผลงานก่อนยังไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> มีน้องๆแก๊งห้าปลากัดนะครับมากันเพียบเลย นี่ครับผลงานนะครับผม เดี๋ยวหาแสงดีๆก่อน นี่ครับผลงานครึ่งชั่วโมงนะครับได้ประมาณนี้นะครับ ก็สีเดี๋ยวต้องไปเพาะสีอีกทีนะบางตัวมันก็เข้มมาแล้วนะครับ ก็หมุนให้ดูไม่ได้นะ มันมีตัวที่เข้มแล้วประมาณ20ตัวนะครับนี่ครับมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับก็พยายามคัดแต่ไซส์ใหญ่ๆมานะ เดี๋ยวดูก่อนน้องๆจะ ช้อนต่อป่ะไม่รู้บอยเพิ่งจะมาเหมือนกันนะป่ะรอแป๊บนึง บอยเดียวกันครับย้ายมาข้างทางนี่เองกี้เราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ข้างทาง ง่ายๆ <laughs> บอยอยากได้ปลากัดนะครับอุตส่าห์ขี่มอเตอร์ไซค์ตามผมมาระยะทางก็20กว่ากิโลนะเข้ามากันนะครับ นี่ครับตรงนี้น้ำเน่าๆใช่ไหมมันจะอยู่แถวนี้ใช่ไหมน้ำเน่าๆเนี่ย มาลุ้นกันอีกทีครับว่าจะได้อะไรดีๆมาดูมั่ง
มีคนถอนด้วยเหรอ
อย่างนี้มาเป็นคนรถกระบะ ร้อนทำไม ตอนนั้นไปกัดกันนี่แหละ เพื่อไม่ก็ไปเลี้ยง สวยงาม
นี่ว่าอย่าเหรียญสวยงามใช่
ตัวเมีย
เอ้ย ไม่ตัวเมีย
ตัวเมีย แต่เราตัวผู้ต้องอยู่แค่นี้ เจอบ้างแหละ เป็นปลารุ่นๆนะ โอ้ยทางครับ
อ่ะตรงนี้ก็ได้มาเพิ่มอีกนิดเดียวนะครับผม แต่ก็ถือว่าคุ้มไหม20 กว่าตัวเลย
โคตรเยอะ 30
เยอะนะ 30นะโอเคก็หาง่ายๆนะนี่ก็น้องๆก็เอาไปขุ่นกันอีกเอาไปเพาะสีใช่ไหม เพาะสีแล้วก็ไป กัดกันเองแล้วไปขาย
เลี้ยง
เอาไปเลี้ยงดูเล่น
เลี้ยงด้วยกัดด้วย
โอเคครับผมก็เป็นปลากัดไทยนะ ไอตัวนี้เหมือนผสมนะมีสีด้วย
มีแจมอยู่ตัว
โอเค แจ่ม
ยังกับปลาซื้อ
นะตัวนี้นะเข้มๆเนี่ยถ่ายยากหน่อย โอเคครับคลิปนี้ก็ง่ายๆนะวิถีชาวบ้านนะครับผมก็บรรยากาศอย่างนี้หายากนะหายากนะเดี๋ยวนี้หายากเลยนะหมายธรรมชาติที่มีปลากัดอย่างนี้นะครับผม อยากทำนานแล้วคลิปนี้เพิ่งจะรู้ว่าที่นี่มีโอเคครับสวัสดีครับ